ไม่อยู่บ้านวันหนึ่งครับ แบตเตอรี่หาย แบตเตอรี่รถน้ำหาย สบายใจเลย จอดอยู่บ้านตัวเองนะ แล้วทีนี้มุมกล้องมันอับพอดี เปิด เปิดกล้องไม่เจอ นี่ได้แบตเตอรี่มาใหม่เลย โอ้ ปวดหัวครับ ขนาดอยู่บ้านตัวเองเลย ใส่ตั้งขวางเดียวหน่อย เออ คนเข้าคนออกครับ เยอะ เขามาตลาดกัน แล้วไม่รู้มันหายตอนไหนนะครับ ผมมาอยู่ ผมไปชลบุรีสองวัน เป็นเรื่องปวดหัวไปเลย แล้วทีนี้รถมันบังกันครับ มองกล้องอะเห็นหน้าไม่ไม่ชัดครับ ตอนนี้เปลี่ยนมุมกล้องแล้ว เบื้องสาย
ในรถมีกล้วยวะ
มันเป็นอย่าง กำลังใส่ใหม่ครับ เอา ก็ เป็นเรื่องไม่น่าเกิดครับ ผมลงไปชลบุรีสองวันนะ กลับมาแล้วแบตเตอรี่หายครับ ไม่รู้วันไปไหน ก็เดี๋ยวมันน่าจะรู้มุมกล้องดีครับ กล้องกล้องผมสิบสองตัว ยังหาไม่เจออยู่ เดี๋ยวต้องไปนั่งไล่ดูก่อน เดี๋ยวเพิ่มอีก ตอนนี้กำลังสั่งมาอีกห้าหกตัวครับ ก็เดี๋ยวติดให้ทุกมุมเลย เอาให้ขยับไม่ได้ครับ ไม่เคยเกิดนะ ตั้งแต่อยู่มาที่นี่สองสามปีไม่เคยเกิด เกิดครั้งแรกครับ ช่วงนี้ ยาเสพติดมันเยอะ บ้านตัวเองไม่ปลอดภัยไม่รู้ว่าที่ไหนจะปลอดภัยแล้ว ยังมาขโมยนะ ผมไม่อยู่นะ ก็ คงต้องพึ่งพากล้องอย่างเดียวตอนนี้ ติดให้เยอะไปเลย ถ้า เห็นเนาะอืม ขอให้มีหลักฐานหน่อย จะได้พูดกันให้ไปนอนสังเตซะหน่อย เราไม่อยากปรักปรำใครนะครับ ปรักปรำใครก็ไม่ดีเนาะ ไม่เป็นไรครับ ก็ ฝากฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้า อยู่บ้านก็ สอดส่องครับ สอดส่องดูแลกันหน่อย ข้าวของมันจะหาย ตอนนี้ขโมยกระโจรเยอะ เอาเป็นอุทาหรณ์ครับ พูดให้ฟังเฉยๆ <laughs> ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ